นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน อยู่ในห้องเรียนอะทำตัวให้กระฉับกระเฉงหน่อยสิคะอ่ะนั่งลงได้
ขอบคุณค่ะคุณครู
โหวันเนี้ยนักเรียนดูไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเลยนะคะครูเลยจัดเรื่องเซอร์ไพรส์ให้นักเรียนค่ะ
ฮะอะไรเหรอคะคุณครูอะไรเหรอคะคุณครู
คือว่าวันนี้เราจะไปทำกิจกรรมกันนอกสถานที่ค่ะ
เย้ได้ออกไปเที่ยวได้ออกไปเที่ยว
อ่ะใจเย็นๆค่ะเก็บกล่องนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมจับผีเสื้อกันค่ะ
เฮ้ยเก็บของเก็บของเอาขนมไปด้วยขนมไปด้วยเร็วๆสิชแตมเดี๋ยวไม่ทันคุณครูเดี๋ยวครูเปลี่ยนใจ
นี่เก็บของเก็บของเก็บของเลยนี่ วันนี้จะไปจับผีเสื้อกันหน้าโรงเรียนดีใจจังเลยพร้อมแล้วค่ะคุณครู
นี่จ้าเอาไปกันคนละชุดแล้วมาแข่งกันจับผีเสื้อเลย
เย้
ฉันเอาสีชมพู
ฉันเอาสีเขียวก็ได้ฉันเอากล่องสีชมพู
ในกล่องฉันก็สีชมพู
วันนี้ฉันต้องจับผีเสื้อได้มากกว่าเธอแน่ๆเลยยายชแตม
ฮะเธออย่ามาดูถูกฉันฉันต้องจับให้ได้มากกว่าเธอไปเลยกันเลยว้าเจอแล้วตัวนั้นหนึ่งตัวเดี๋ยวจะจับให้ได้เลย เฮ้ยจับจับได้แล้วนี่เสร็จฉันละ
ฉันก็เจอแล้วอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัว เสร็จฉันละ เอ้ย นี่ว้าวได้แล้วชแตมฉันได้หนึ่งตัวแล้วนะเธอได้กี่ตัวแล้ว
ฉันก็ได้หนึ่งตัวนี้ไปไปไปรีบไปหากันอีกดีกว่า
อุ๊ยตรงนั้นมีอีกตัวหนึ่ง เงียบๆนะเงียบๆนะเดี๋ยวผีเสื้อบินหนี
ของฉันตัวนี้ของฉัน
ตัวนี้ของฉันของฉัน
พวกเธอทำอะไรนี่
ฮะผีเสื้อค่ะครูผีเสื้อผีเสื้ออยู่บนหัวครูค่ะ หนูขอโทษค่ะหนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจหนูจะจับผีเสื้อ
หนูก็ขอโทษเหมือนกันค่ะคุณครูหนูมัวแต่มองผีเสื้อไม่ได้เห็นว่ามันกำลังเกาะอยู่บนหัวคุณครู
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาดูกันสิว่าพวกเธอได้กันกี่ตัว
นี่ค่ะหนูได้เยอะเลยค่ะคุณครูสวยไหมคะ
ของหนูก็ได้เยอะเลยค่ะคุณครู สวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้โหเก่งกันมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาพักกินขนมกันเลยดีกว่า
นี่ไงชแตมวันนี้ฉันเอาขนมสุดอร่อยสุดฮิตมากินล่ะ
ฉันก็เหมือนกันยายปูเป้รับรองเธอต้องอยากกินของฉันแน่ๆ
ไม่เชื่อหรอกถ้าของฉันน่ากินกว่าอย่ามาขอฉันละกันฉันเอาทาโรโลรสเข้มข้นมากิน
ฮะทาโร่โลเหมือนของฉันเลยแต่ของฉันรสบาร์บีคิว
โอ้ยใจตรงกันเลยอ่ะก็ทาโรโลอร่อยนี่เนอะเนอะเนอะ
ก็ใช่อะสิทาโร่โลอะฮิตสุดๆใครๆก็ต้องมีติดกระเป๋าทั้งนั้นแหละ
อืมอืม อร่อยเนอะอร่อยเนอะอืม
ของฉันรสบาร์บีคิวอร่อยสุดยอด
อืมอร่อยเนอะอร่อยเนอะ
ทำอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะเด็กๆโอ้โห กินทาโร่โรกันอยู่นี่นาเหมือนคุณครูเลยคุณครูก็เอาทาโร่โรมา
ฮะคุณครูก็เอาทาโร่โรมาเหมือนกันเหรอคะ
ใช่แต่ครูมีสามรสเลยนะ รสเข้มข้นรสบาร์บีคิวแล้วก็รสสาหร่ายเกาหลี โอ้ พวกเธอกินกันสนุกจังขอครูกินด้วยคนสิ
นี่ชแตมทาโร่โรอ่ะยาวตั้งสองเมตรอ่ะยาวกว่าตัวฉันอีกอ่ะ
ฮะยาวกว่าตัวเธออีกเหรอยายปูเป้เราลองมาวัดกันดูไหม
เอาสินี่ครั้งนี้เรามาสลับกันไหมฉันอยากลองชิมรสบาร์บีคิวมั่ง
โอเค
อ่ะเธอได้ชิมรสเข้มข้นอืมอืมอืม
โอ้โหยาวจริงๆด้วยยายปูเป้
ยาวสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ
โอ้โหกินอร่อยด้วยกินสนุกด้วยทั้งสองคนเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวครูมีไอเดียเด็ดๆกับทาโร่โรอีกไปลองดูกันไหม
เราจะแข่งขันกินทาโร่โรใครกินหมดก่อนเอารางวัลจากครูไปเลยหนึ่งสองสาม
ฉันก็ชนะฉันไม่ยอมแพ้
สู้สู้เด็กๆสู้สู้
หมดแล้ว
อ้าวเสมอกันค่ะ
โหสนุกจังเลยค่ะคุณครูมีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ
ใช่ค่ะคุณครูมีอีกไหมคะทั้งสนุกทั้งอร่อยเลยค่ะกินแบบไม่เลอะมือก็ได้ด้วย
หมดแล้วจ้ะเด็กๆแต่ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวครูไปซื้อให้ใหม่ที่เซเว่นก็มีที่ห้างก็มี
เย้ ดีใจจังเลยไปซื้อดีกว่าที่เซเว่น
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ